ครับจากช่องเสี่ย John 90 นะต้องขอบคุณเพื่อนคนละหนึ่ง subscribe นั้นแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร เพจของพวกเรานะ Instagram TikTok มีหมดแล้วนะกดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารและความรู้ได้เลย บริษัทรามรามกรุ๊ปบริษัทรถเช่า วี ไอ พี พร้อมคนขับมากประสบการณ์ ทางบริษัทมีรถบริการมากกว่า ยี่สิบ คันทั่วประเทศไทยและทั่วประเทศไต้หวัน บริการรับส่งสนามบิน งานแต่งงานออกงานสังคม ไม่อยากหาที่จอดบริษัทยินดีให้บริการ เช่น Lexus แอล เอ็ม Toyota Alphard Toyota Majesty Toyota Camry Mercedes-Benz S-Class Ford Caravelle Toyota Commuter แต่ง Super วี ไอ พี ค่าเช่าเริ่มต้น หนึ่งพันสองร้อย บาท Alphard เจ็ดแปดเก้า Car Service เช่ารถพร้อมคนขับเริ่มต้นเพียง สองพัน บาท รถใหม่ทุกคัน พนักงานสุภาพบริการด้วยใจ งานรับส่งสนามบิน งานรับส่งทั่วไป งานรับส่งผู้บริหาร มีทั้ง Toyota Alphard Toyota Majesty จะไปดื่มขับกลับไม่ได้โทรเรียกด่วนได้เลยยินดีบริการครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นรายการส่งมอบความสมบูรณ์แบบของ BMW ตัวนกแก้ว Compact นะครับซึ่งอันนี้ก็บอกเพื่อนๆว่าตัว e สามหก นกแก้วนะเราก็เคยทำรีวิวไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับหรือแม้แต่ตัวนกแก้ว Compact ก็ตามนะก็เคยทำรีวิวไปแล้วถ้าเพื่อนๆก็กดเข้าไปศึกษารายละเอียดดูก่อนนะครับว่าคุณลักษณะของเขานะตัวนกแก้วมันน่าเล่นไหมการขับขี่เป็นยังไงนะครับจุกจิกซ่อมแพงอย่างที่เขาอุปทานหมู่กันหรือเปล่าในคลิปนี้นะเราก็จะเจาะจงไปที่ความพิเศษนะครับของตัว Compact ที่เราเอามาทำรีวิวแบ่งปันเพื่อนๆซึ่งใครที่เป็นสายเก็บสายอนุรักษ์นะครับสายส่งเข้าประกวดเนี่ยนะคันนี้เพื่อนๆก็ไม่ควรพลาดนะครับเตรียมชมรายละเอียดได้เลยความพิเศษของนกแก้ว Compact ที่เราเอามาทำรีวิววันนี้นะมันมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยมันเป็นสี Alpine White แท้จากโรงงานนะครับซึ่งสีขาวเนี่ยนะมันก็หายากมากๆเหมือนกันนะเพราะสมัยก่อนมันไม่ค่อยได้รับความนิยมบวกกับความเป็นกาบล่าง two-tone สีดำเดิมจากโรงงานด้วยนะครับซึ่งมันทำให้รถดูน่ารักนะครับดูตรงยุคดูเชยแบบมากๆนะเชยแบบตะโกนเลยนะครับน่ารักสุดๆอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆสายตรงก็มาช่วยคอมเมนต์นะครับว่าความเป็นกาบล่าง two-tone เนี่ยนะ มันคือความเป็น low spec หรือเปล่านะครับหรือว่ามันคือความเป็นล็อตแรกๆของยุคนั้นนะแล้วก็สองนะครับนกแก้วคันนี้มีความสวยแห้งเดิมทุกจุดจากโรงงานนะใครที่ชอบความแบบเดิมๆนะสายอนุรักษ์นิยมนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเหมือนกันแล้วก็สามที่สำคัญที่สุดนะครับตัวนกแก้วคอมแพคคันนี้ผ่านการส่งซ่อมและ คิว ซี ตามมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้วจึงสามารถเอามาแบ่งปันเพื่อนๆได้เลยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับตัวนกแก้วคันนี้นะไฟหน้าของเขานะครับสวยแห้งน่ารักมากนะครับน่าจะเป็นของเดิมจากโรงงานนะมีความเก่ามีความอมเหลืองนิดๆนะครับตามสไตล์รถใช้งานนะอายุ สามสิบ ปีแล้วตัวไฟเลี้ยวมุมส้มเดิมจากโรงงานนะครับสุดเชยนะตรงยุคมาเลยตัวชุดแต่งนะครับอันนี้ก็เป็นเดิมๆนะคันนี้จะได้เป็นสีเอาพายไว้นะครับสีก็มีความเก่ามีความแห้งน่ารักดีนะครับแล้วก็ตัวกาบล่างกันชนล่างกันชนท้ายนะครับรวมถึงสเกิร์ตข้างนะก็จะเป็นสีดำ two-tone ตัดกับตัวรถนะสภาพสีทั้งคันคันนี้ผมตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับริ้วรอยสไตล์รถใช้งานแทบจะไม่มีเลย หรืออาจจะเป็นเพราะมันเป็นสีขาวด้วยนะครับมันทำให้เห็นริ้วรอยได้ยากไปจนถึงไฟตัดหมอกนะเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงมาดูด้านข้างของคันนี้บ้างนะครับตัวนกแก้วคอมแพคคันนี้นะก็จะมาพร้อมกับทรงเดิมโช้คเดิมสปริงเดิมลักษณะนี้นะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า จากโรงงานยางขนาด หนึ่งเก้าห้า หกห้า หนึ่งห้า นี่เขาเรียกล้อลายรังผึ้งนะครับซึ่งคันนี้จะได้เป็นยางใหม่ปี สองสาม ที่เกี่ยวช่วงล่างของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานของเราแล้วนะเราพบข้อบกพร่องอะไรบ้างอันแรกเลยนะครับจะเป็นตัวยางกันฝุ่นแหลกนะครับเริ่มขาดเริ่มหมดสภาพแล้วนะแต่ว่าตัวแหลกยังไม่มีรั่วใดๆนะครับอันนี้ก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยตัวลูกยางท้ายเกียร์นะครับอันนี้ก็เริ่มเสื่อมแล้วนะยางยอยเพลากลางหน้านะครับอันนี้ก็หมดสภาพแล้วนะแม้ว่าจะยังไม่ออกอาการนะครับก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยส่วนระบบเบรกนะครับก็จะมีสายอ่อนเบรกล้อหน้านะทั้งสองข้างนะครับอันนี้ก็หมดสภาพแล้วจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนอกนั้นนะครับยังอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นโช้คทั้งสีต้นลูกหมากลูกยางตัวอื่นที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับอยู่ในสภาพเนียนแทบจะเบิกใหม่นะอันนี้เราก็เก็บภาพไว้ส่วนหนึ่งด้วยให้เพื่อนๆพิจารณานะว่ารถคันนี้มันอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์จริงๆนะครับผ่านการดูแลรักษาจากเจ้าของเก่าเป็นอย่างดีอันนี้ก็ให้ความรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนกแก้วคอมแพคนะ ช่วงล่างของเขานะครับตัวแพหน้าเนี่ยมันจะใช้ร่วมกับตัว e สามสิบหก ทั่วไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นแพท้ายอันนี้มันเป็นแพลตฟอร์มของ e สามสิบ แล้วก็ตัว แซด สาม ด้วยนะครับดังนั้น e สามสิบ นกแก้ว Compact แล้วก็ แซด สาม เนี่ยนะช่วงล่างด้านหลังนะครับจะใช้ร่วมกันมาดูเครื่องยนต์ของคันนี้กันบ้างนะครับตัวเครื่องยนต์ของนกแก้ว Compact คันนี้นะมันเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์รหัส เอ็ม สี่สิบสาม ขนาด หนึ่งจุดหก ให้แรงม้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสอง ตัวจับเกียร์ออโต้สี่ speed นะครับซึ่งตัวเครื่องยนต์ เอ็ม สี่สิบสาม เนี่ยนะก็ทนทานเป็นตำนานมากๆของ BMW นะครับมีความเรียบง่ายดูแลง่ายขั้นสุดที่เกี่ยวเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานเราแล้วนะเราพบข้อบกพร่องอะไรบ้างนะครับเอาเริ่มจากระบบจ่ายเชื้อเพลิงก่อนนะก็จะมีกรองเบนซินนะครับมันเก่าแล้วเริ่มตันแล้วนะ อันนี้จัดการเบิกใหม่ให้แล้วนะครับ แล้วก็ท่อเบนซินเข้าออกนะครับ อันนี้ก็เสื่อมหมดสภาพแล้วนะ จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อย แล้วก็ตัววาล์วกากแรงดันนะครับ อันนี้มันมีอาการสตาร์ทยาวนิดหนึ่งนะครับ ตอนเช้าตอนเครื่องเย็นนะ อันนี้ก็จัดการไล่ใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่ผมพอใจมากๆนะครับ อันนี้ผมก็ไปเห็นบิลจากเจ้าของเก่านะ อันนี้เพื่อนๆก็ดูไว้นะครับ เครื่อง เอ็ม สี่สิบสาม นะ แม้ว่าจะเป็นเครื่องที่ทนทานที่สุดในยุคนั้น นะครับ แต่ว่า defect ข้อบกพร่องเนี่ยนะที่มันจะให้เราได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาตามสไตล์รถเก่านะคือตัวเครื่องนะครับ ฝาเครื่องมันจะชอบผุนะส่งผลให้น้ำเข้าเครื่อง เจ้าของเก่าก็จัดการเปิดฝาสูบเปลี่ยนประเก็น นะครับ แล้วก็จัดการเจียอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะอันนี้ก็น้องๆโอเวอร์ฮอนเลยนะครับนะเจ้าของเก่าเพิ่งทำเมื่อปีกว่านี้เองนะครับดังนั้นใครที่ได้คันนี้ไปนะครับ ก็ใช้กันยาวๆอีก สิบ ปีค่อยว่ากัน มาดูเครื่องยนต์ของนกแก้วคอมแพคคันนี้กันนะครับ มาเริ่มจากฝาหน้าก่อนนะโช้คฝาหน้าดีดแรงมากนะครับ อันนี้มาดูเนี่ยพวกแผงกันความร้อนนะ อันนี้ น่าจะเดิมนะครับนะเพราะว่ามันเก่าแล้วลักษณะนี้นะยังมาเต็มผืนอยู่เลย แล้วก็พวกซอกฝากระโปรงฝาหน้าเดิมนะครับ เก่าแห้งสนิทนะครับ สวยงามมากๆ จนไปถึงคานหน้านะครับนะแห้งเก่าเดิมนะครับ แล้วก็เบ้าโช้คคราบกันสนิมเดิมจากโรงงานนะครับ อยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะแชสซีต่างๆนะครับ อันนี้แห้งเดิมเก่าเดิมนะครับ ก็แสดงถึง body ที่สวยมากๆของคันนี้ จนไปถึง plate สี Alpine White นะครับ อันนี้ก็เดิมจากโรงงานนะ เป็นสีขาวเดิมสวยมากๆ ซึ่งคันนี้เราเช็ค VIN code ดูแล้วนะครับ เป็นสีขาวแท้จากโรงงานเลย ส่วนสภาพเครื่องยนต์ของอันนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยแห้งน่ารักนะ อันนี้เจ้าของเก่าทำมาแล้วนะครับ พวกอาการฝาผุเนี่ยนะ จัดการไล่ใหม่นะครับ เพื่อนๆที่ได้คันนี้ใช้กันยาวๆเลย แล้วก็พวกท่อน้ำท่อยางสายพานต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพแทบจะเบิกใหม่นะ เครื่องมีความเรียบร้อยสวยงามมาก แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับ ตัว Compact เนี่ยมันจะไม่มีฟรีปั๊มแล้วนะ ใช้เป็นพัดลมไฟฟ้าแทนนะครับ ก็ส่งผลให้การตอบสนองของเครื่องยนต์เนี่ยนะดีขึ้นระดับหนึ่งเลยนะ ลดแรงต้านไป อีกหนึ่งอาการที่เรายังไม่ได้แก้ไขนะ ก็คือตัว Compact คันนี้นะครับ เครื่องจะมีอาการวาล์วดังเล็กน้อยนะ ย้ำว่าน้อยมากๆ เป็นอาการประจำรุ่นของเขานะครับ ไม่ส่งผลต่อกำลังเครื่องหรือการขับขี่นะครับ มาดูด้านท้ายของ Compact คันนี้กันนะครับ มันตัวพวกไฟท้ายต่างๆนะมีความสวยงดงามมากนะครับแล้วก็กาบล่างสีดำเฉยๆลักษณะนี้จากโรงงาน อันนี้บอกเลยว่าน่ารักโคตรๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูห้องฝาท้ายกันนะ อันนี้นะครับก็โช้คฝาท้ายแข็งแรงมากเนี่ยเพื่อนๆต้องระวังนะมันดีดคางแตกเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเวลาจะปิดก็เหมือนกันนะ โช้คอันนี้น่าจะเบิกใหม่มานะครับ ตัวฝาท้ายเนี่ยขอบต่างๆ แห้งเก่าเดิมสนิทนะครับ สวยมาก body ดีนะ แล้วก็ตัวนี้พวกแผงบังแดดแผงกันของกระเด็นนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะ ใช้เชือกรัดจากโรงงานนะครับ น่ารักมาก ตัวสามเหลี่ยมมุมต่างๆนะครับเนี่ยมีความเก่าเดิมแห้งสวยนะครับ พวกตะเข็บเดิมต่างๆ อยู่ครบหมดเลย ยางฝาท้ายสภาพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับยังดีอยู่ตัวห้องสัมภาระใช้คำว่าเดิมน่ารัก นะครับนะถ้าเดิมๆเก่าๆสามสิบปีจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆดูไว้นะครับเนี่ยพวก สัญลักษณ์ plate โลโก้ บี เอ็ม เนี่ยเห็นไหมเก่าแล้วนะนั่นเนี่ยพวก คู่มือ instruction เดิมนะวิธีการใช้ยางอะไหล่นะครับอยู่ครบหมดเลยน่ารักโคตรๆเลยคันนี้มาดูห้องยางอะไหล่แม่แรงนะครับเนี่ยเปิดเข้ามาก็จะเป็นเครื่องมือเดิมแบบนี้นะแล้วยางอะไหล่ก็ต้องเอาตรงนี้ออกมาอีกนะครับวุ่นวายมากนะอันนี้ผมขออนุญาตไม่โชว์นะครับขี้เกียจทำ เนี่ยพวกซอกเดิมต่างๆนะครับข้างล่างเนี่ยนะคันนี้ body ไม่มีผุเลยนะครับก็ดูแลรักษาดีมากมาดูภายในของนกแก้วคันนี้กันนะครับนะก็ใช้คำว่าเดิมแห้งน่ารักนะครับเรียบร้อยมาเริ่มจากพวงมาลัยก่อนนะครับอันนี้น่าจะเดิมโรงงานเลยนะก็มีรอยถลอกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับไม่น่าเกลียดเลยนะเพื่อนๆที่ซีเรียสนะครับสามารถเอาไปหุ้มใหม่หรือซื้อยกพวงเลยนะครับตัวเรือนไมล์นะครับมีความใสปิ๊งเลยนะฝ้าไม่มีเลยใช้งานได้จริงทุกจุดนะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะ ซึ่งถามว่าแท้ไหมผมใช้คำว่าเชื่อว่าแท้นะครับเพราะว่ารถยุคนี้นะเราดูสภาพภายในนะครับกับเลขไมล์เนี่ยถ้ามันมาแห้งเดิมแบบนี้นะมันจะ match กันเลยตัวคอนโซลทั้งแผงนะครับมีความเรียบเนียนนะครับแสดงถึงความเป็นรถที่ไม่จอดตากแดดนะริ้วรอยคือไม่มีเลยนะครับจนถึงช่องแอร์ด้วยนะครับคลีบแอร์ปรับแอร์ต่างๆเลยนะทั้งสี่ตัวเลยนะครับไม่มีแตกหักชำรุดตัว compact นะครับมันจะไม่เหมือนตัวคูเป้กับตัวซีดานนะมันจะไม่ได้หันเข้าหาคนขับนะมันจะเฉยๆโบราณลักษณะนี้นะครับน่ารักมากตัวนาฬิกาดิจิตอลใช้งานได้จริงนะครับแล้วเครื่องเสียงอันนี้ไม่เดิมนะเครื่องเสียงจะไม่ได้อยู่ใน standard เราตัวปรับ control แอร์นะครับใช้งานได้จริงทุกจุดเลยนะครับแล้วก็สภาพสวยด้วยนะพวกช่องใส่ของตรงนี้นะครับอยู่ในสภาพเนียนมือนะครับอันนี้ช่องใส่เหรียญนะครับจนถึงช่องเขี่ยบุหรี่นะสภาพสวยหมดเลยแผงเกียร์นะครับริ้วรอยคือถือว่าน้อยมากๆนะอยู่ในสภาพสวยนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดกระจก นะครับอยู่ในสภาพดีนะมีถลอกนิดหน่อย จนไปถึงแผงใส่ของตรงกลางเลยนะครับอันนี้ผมชอบนะนกแก้ว compact นะครับนะเฉพาะตัว compact มันจะมีช่องวางแก้วมาให้แล้วนะครับแล้วก็ช่องใส่ของยิบย่อยตรงนี้อีกนะครับพวก ช่องใส่เหรียญข้างหลังอีกนะครับ จนถึงเบรกมือนะถุงเบรกมือต่างๆนะมีความเก่าเดิมสวยเรียบร้อย นะครับแล้วก็ตัวฝ้าเพดานเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ไม่มีชำรุดเลย นะครับสวย ไฟห้องโดยสารใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ อันนี้นะ สวยปิ๊งหมดเลยนะครับแล้วก็ฝ้าเพดานต่างๆเนี่ยนะสภาพค่อนข้างเรียบร้อยเลยเบาะโดยสารคู่หน้าของคันนี้นะก็ใช้คำว่าเดิมๆนะครับแห้งๆดีนะครับก็ยังถือว่าสวยอยู่นะถ้าเทียบกับรถเดิมสามสิบปีแล้วนะครับจนถึงแผงประตูทั้งสองฝั่งด้วยอยู่ในสภาพสวยเนียนตามาก ตัวนกแก้วคอมแพคนะครับก็จะเป็นเบาะปรับมือนะอายุการใช้งานก็แทบจะตลอดชีพแล้วก็ประตูแต่ละบานของคอมแพคนะครับอันนี้ก็มีความใหญ่โตนะมันจะใหญ่กว่าซีดานเยอะเลย นะมันทำให้ประตูเขามันจะหนักกว่าแน่นกว่า นะครับอันนี้พวกยางขอบในต่างๆนะมีความสวยมากนะครับเนี่ยพวกซอกเดิมนะครับ body ดีมากๆเลยเดี๋ยวมาดูห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับ compact เนี่ยนะเพื่อนๆ เบาะมันจะไม่เหมือนซีดานนะครับเพราะมันจะต้องพับได้ลักษณะนี้ นะครับแล้วก็มุดเข้าไปอันนี้ก็มินิรีวิวอีกครั้งหนึ่งเลย compact นะดูภายนอกมันดูสั้นนะครับดูแบบข้างหลังไม่น่าจะนั่งได้จริง แต่ไม่น่าเชื่อว่า compact นะอันนี้ย้ำว่าตัว compact ตัวสั้นเลยนะครับห้องโดยสารของเขาเนี่ยสบายกว่าซีรีส์สามยุคใหม่ ซีรีส์สามตัวสี่ประตูเลยนะ compact นั่งสบายกว่าเยอะเลยนะครับเบาะนั่งเต็มขาเต็มหลัง นะครับแล้วก็แต่ headroom มันจะเล็กนิดนึงนะเพราะว่าหลังคาเขาจะลู่ลงนะครับนั่งสบายนะเดินทางไกลไม่มีปัญหาเลย ตัว legroom อะไรอย่างนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับแล้วก็สภาพห้องโดยสารด้านหลังของคันนี้นะถือว่าน่ารักเรียบร้อยนะครับตัวเบาะยังนุ่มยังฟูอยู่นะแล้วก็ริ้วรอยถือว่าน้อยมากๆจนถึงแผงด้านข้างนะทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆดูเนี่ยพวก แผ่นกันแดดนะเพื่อนๆก็จะวางของในระดับหนึ่งนะครับมีความเก่าเดิมแห้งน่ารักเสา A เสา B เสา C นะอยู่ในสภาพถือว่าโอเคหมดเลยนะครับน่ารักแห้งๆดีดังนั้นห้องโดยสารโดยรวมทั้งคันของคันนี้นะใช้คำว่าสวยเดิมแห้งน่ารักนะครับผมว่าอีกนิดนึง ถามว่าถึงขั้นส่งประกวดไหมนะเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูมาดูการสตาร์ทของคันนี้นะครับ นะอันนี้ชึ่งเดียวติดแล้วนะครับแล้วก็เดินเนียนด้วย อันนี้ ตัวนกแก้วนะหรือไม่แต่นกแก้ว compact นะครับเราก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะมันขับขี่เป็นเลิศแค่ไหนสนุกแค่ไหนนะครับอันนี้เราก็ไม่พูดซ้ำละนะแต่ว่า รถทุกคันนะไม่ว่าจะนกแก้วหรืออะไรก็ตามนะครับแม้ว่าจะผ่าน standard เราแล้ว นะแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะบวกลบกันนิดหน่อยนะครับเนื่องจากรถมันเก่าแล้วนะคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ถือว่าเนียนมากๆนะครับขี่ช่วงล่างแน่นนะครับอันนี้เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษามาดีมากนะตอนที่เราไปทดลองขับนะครับตัวช่วงล่างเนี่ยเราใช้คำว่าไม่พบข้อบกพร่องเลย นะแต่ว่าพอส่งตรวจตาม standard เรานะก็เจอข้อบกพร่องนิดหน่อยนะครับมันก็เป็นพวกยิบย่อยที่ยังไม่ออกอาการด้วยนะอันนี้ส่วนเครื่องยนต์นะครับอันนี้ก็เดินเนียนเดินเรียบยกเว้นแค่กรองเบนซินมันเริ่มตันนิดนึงพอเราจัดการเปลี่ยนเบิกใหม่นะครับก็มีความตอบสนองดีขึ้นเยอะเลย แต่เรื่องการสตาร์ทนี่แหละนะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านิดหน่อยด้วยความที่คันนี้นะพอจอดข้ามคืนนะครับเครื่องเย็นพอเรามาสตาร์ทเนี่ยมันลากยาวนะครับแล้วก็วูบดับด้วยต้องเหยียบคันเร่งช่วยนะครับปล่อยให้เครื่องอุณหภูมิร้อนสักพักหนึ่งมันถึงจะปกติ นะอันนี้ตอนที่เราไปดูรถนะครับตอนที่เจ้าของผู้ขายรู้ว่าเรากำลังมาดูเขาก็สตาร์ทเครื่องรอเลยนะครับอุ่นเครื่องไว้รอนะพอเรามาถึงนะก็เอาละนะไม่รู้ว่าจะ warm เครื่องทำไมนะครับการดูรถที่ดีนะผมก็เคยสอนเพื่อนๆดูแล้วขั้นตอนการดูรถอย่างละเอียดนะเพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปศึกษาดูถ้าเป็นเครื่องเย็นจอดข้ามคืนนะครับจะดีมากเลยนะสารพัดอาการข้อบกพร่องมันจะฟ้องหมดเลยพอส่งตรวจตาม standard เราก็เป็นที่หนึ่งวาล์วกักนะทำให้ลากยาวแล้วก็สองท่ออากาศตัวนี้นะครับมันหลุดนะก็จัดการเสียบเข้าไปใหม่แค่นั้นเองนะครับตอนนี้รถสตาร์ทปกติเครื่องเดินเบาเรียบเนียนแล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการ service ตามมาตรฐานของเราคันนี้นะก็หมดไปตามบิลเท่าที่เห็นนะครับก็ถือว่าทำน้อยมากๆเนื่องจากว่าเป็นรถพื้นฐานดีนะครับอันนี้เราก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะดังนั้นเพื่อนๆที่ จะเล่นรถยุค เก้าสิบ นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นนกแก้วนะแต่เป็นอะไรก็ได้นะครับรถเก่าเนี่ยพยายามเลือกคันที่พื้นฐานดีที่สุดทำมาดีทำมาถึงที่สุดลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆก็จะไม่ปวดหัวเรื่อง performance นะครับมันก็คือช่วงล่างของ บี เอ็ม Series สาม นกแก้วนะมีความขับสนุกมากๆเลย ผมรู้สึกว่ามันจะขับสนุกกว่าตัวซีดานเล็กน้อยด้วยนะครับเท่าที่ผมเคยขับมาหลายๆคันเนี่ยนะเนื่องจากว่านกแก้วตูดเขาสั้นนะครับมันทำให้น้ำหนักด้านท้ายเขาหายไปเยอะเลยนะทำให้อาการท้ายปัดอะไรนะครับมันจะน้อยกว่าตัวซีดานแล้วก็เรื่องอัตราสิ้นเปลืองนะครับอันนี้ก็รู้สึกประทับใจนะอันนี้ข้อมูลของผมค่อนข้างหยาบนะเพื่อนๆอย่าเชื่อมากนะครับยังไม่มีตัวเลขให้เห็นผมรู้สึกว่านกแก้ว Compact เนี่ยนะตัวออโต้เดิมๆเนี่ยมันประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับเข็มน้ำมันลงช้ามาก ลงช้าจนผมนึกว่าเข็มเสียนะพอมันขึ้นขีดแดงลักษณะนี้นะผมดีใจมากเลยนะแสดงว่าเข็มน้ำมันมันยังทำงานอยู่ นะครับขับในเมืองเนี่ยนะประหยัดน้ำมันขั้นสุดนะครับไว้ถ้ามีโอกาสผมจะจับเป็นตัวเลขเลย นะว่าในเมืองกี่โลลิตรนะนอกเมืองเท่าไหร่อะไรยังไงสรุปนะครับ BMW นกแก้ว e สามหก Compact คันนี้ก็ผ่านการส่งซ่อมและ คิว ซี ตามมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านแบบง่ายๆสบายๆเลยนะด้วยความที่ตัว Compact คันนี้นะครับมีความเป็นรถพื้นฐานดีมากๆนะครับอันนี้ก็ต้องใช้คำว่าเกินมาตรฐานเลยนะไม่เพียงแต่เพื่อนๆจะได้เรื่องความสมบูรณ์แบบของการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นเกียร์เครื่องช่วงล่างและระบบไฟฟ้าแต่ว่าเพื่อนๆจะได้เรื่องความสวยงามด้วยและเป็นความสวยงามเดิมจากโรงงานที่ทดแทนไม่ได้นะครับหาไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นงาน cosmetic ภายนอกหรือว่าภายในนะครับนกแก้วคันนี้บอกเลยว่าน่ารักมากนะน่ารักแบบตะโกนเลยนะเพื่อนๆที่ได้มาเห็นคันจริงนะยิ่งเป็นสายอนุรักษ์สายเก็บนะครับยังไงก็อมยิ้มแน่นอนนกแก้ว Compact คันนี้นะจะเหมาะกับใครบ้างนะครับอันแรกเลยก็เป็นสายเก็บสายอนุรักษ์นะตัวนกแก้ว Compact เนี่ยนะหายากจริงๆนะตัว Compact ตัวคูเป้นะครับอันนี้ผมตีว่าหายากพอกันเหมาะกับสายเก็งกำไรด้วยเพื่อนๆที่มีทุนทรัพย์นะครับไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรนะอยากจะซื้อรถต้านเงินเฟ้อนะครับตัว Compact คันนี้เก็บได้เลยนะถือกันยาวๆนะครับนี่ก็ให้เป็นความรู้นิดนึงนะใครที่จะเก็บรถที่มีมูลค่านะครับไว้เก็งกำไรไว้สะสมเนี่ยนะไม่เพียงแต่หายากอย่างเดียวต้องสวยด้วยนะครับพื้นฐานต้องดีนะงาน cosmetic อะไรต่างๆนะยิ่งถ้าเป็นความเดิมแห้งจากโรงงานนะครับก็จะดีมากๆเลยใครที่อยากได้นกแก้วคันหนึ่งไว้ใช้งานอย่างมีคุณภาพนะครับไว้ขับขี่ daily use นะครับรับส่งลูกหลานนะคันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะเพราะว่ารถมันผ่าน คิว ซี ของเราเรียบร้อยแล้วสำหรับ BMW Series สาม สามหนึ่งหก ไอ Compact ตัว e สามหก คันนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะเอาไปเลย สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับซึ่งเรามั่นใจในคุณภาพอย่างแน่นอนเพราะผ่านการส่งซ่อมและ คิว ซี ตามมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้วนะคุ้มค่าหรือไม่ก็ลองพิจารณาดู